สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตการเดินทางในเมืองหลวงของเรากันนะคะ โดยการเดินทางที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือการเดินทางผ่านรถไฟฟ้า bts ค่ะ ในวันนี้นะคะ bts ได้นำเสนอข่าวว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ bts กำหนดจะเปิดให้บริการสถานีใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสถานีนะคะ ก็คือบริการสถานีเซนหลุย ร่วมกับสถานีปัจจุบันในแนวเส้นทาง 59 สถานีนะคะ ก็จะรวมเป็น 60 สถานี โดยสถานีใหม่ก็คือสถานีเซนหลุยที่จะเปิดนี้นะคะ จะไม่มีการเก็บค่าโดยสารเพิ่ม เนื่องจากสถานีที่มีแผนก่อสร้างตามแนวเส้นทางเดิมอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่งจะมาเปิดภายหลังนะคะ ส่วนสถานีรถไฟฟ้า bts เซนหลุยนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างนะคะ สถานีช่องนนทรีกับสถานีสุรศักดิ์นะคะ ก็คืออยู่ในสายสีลมนั่นเองค่ะ